ทันอยู่ทันอยู่
ทันอยู่แล้วว่าบ่
ทันทัน ทันทันทันอยู่ในน้ำ ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
อดเอาอดเอา
มาอีกแล้ว ชาติกลางไง ชาติกลางบ่ เออเวลาฝนตกแรงลมกุ้มเลย
เอาจักชุดหนึ่งก่อนก็ได้พอได้นั่งเพิ่นจังมาเพิ่มก็ได้
นั่งกันพูดแล้วอยู่ใน
อ่า ไปเนาะช่วยกัน อ่าสามศอก พี่น้องยังหายใจบ่เต็มท้องเต็มใสอยู่พี่น้องเนาะ เปิดภาพมาบัดนี้พี่น้องเนาะ อยู่ทางเข้าบ้าน หรือว่าใกล้จะฮอดบ้านเฮือนของทางพ่อตาแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะทาง รถกู้ภัยก็มาส่งฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ดีบ่เชียงก็แวะซื้อน้ำซื้อหยังอะไรพี่น้องมากินเนาะเพื่อ อ่าพี่น้องมาเยี่ยมยามพอได้อยู่ได้กินแน่เนาะ อ่ามีแต่ว่ากะ ใช้อุกซี่บัดนี้พี่น้องรออุกซี่ติดตามเบิ่งอาการเรานี่แหละ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเนาะขอบมกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ละลายเนาะพี่น้องเนาะที่เป็นห่วงเป็นใย ส่งกำลังใจมาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อืม อ้าว ติดรถพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพี่เชียงขอกลับรถก่อน เป็นจังไดนี่เนาะรถนี่ก็คือบ่ไปจักเทื่อ อ้ายเนาะพี่น้อง อืมอ้าวฮอดเฮือนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพี่เชียงสิกลับลงไปทางพุ่นเนาะ อ่ะลงมารถรถติดหั่นพี่น้องเอ้ยโว้ยสัตว์กระจอกแห้งดีรอ ตั้งบ่ไปใส่มาใส่ดีรอ เลยลงมานี่ก่อนเนาะ อ่าพอดีรถ ลังสิกลับเลยพี่น้องเนาะรถกู้ภัย นี่แหละเนาะ มาฮอดเติงแล้วบ่พอ อืม โดยโดยเอาสนอมีแต่ว่า อ่าให้ทั้งพ่อเพิ่นเดินทางกับทั้งลูกๆเออนะอ่านี่เป็นค่าน้ำจิตน้ำใจเด้อพ่อเด้อ
โอ้เจ้าเจ้าขอบใจหลายๆเจ้า
ซื้อน้ำซื้อในให้ทั้งอัน
เจ้าเจ้าเจ้า
น้องๆเพิ่นนี่แหละเด้อพ่อเด้อ
เออเจ้าขอบใจหลายๆเจ้า
โดยโดยโดยพ่อ
โอเคขอบใจ
โดยโดยเดินทางปลอดภัยพ่อ
เอาซื้อได้ขายมานลำรวยลำรวย
โดยโดยพ่อ
ขอบใจหลายๆ
โดยโดยพ่อ อ่า เอ้า อืม
เขียนได้บอก
โดยอัน ให้ค่าน้ำมันเนี่ยทางประตูน่ะเด้ออันนั้นเดี๋ยวเพิ่นสิ บอกเพิ่นแล้วแบ่ง
เอากินนี่ไอ้ลีก็ให้เลย
ให้เท่าไหร่ก็
เพิ่นให้สองพัน
อ๋อเอาให้แล้วบ่
โดยแล้ว
อ๋อคันให้กันนึกว่าบอลี่ท่านได้ให้ได้
เออเพิ่นให้แล้ว
อ๋อ เด้อเด้อเด้อ
เดี๋ยวก็หนึ่งมา
อ่ะ เด้อนึกว่าอันทางบอดี้ท่านได้ให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้แล้ว
เด้อเด้ออ่ะเดี๋ยว
อ่ะเขาไม่ให้ใครนะ
อ่าขอคืนเนาะสำหรับพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาไปเที่ยวเที่ยวให้เพิ่นอ่าสองพันพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ย
เอามาส่งคืน
เด้อเด้อเอาเนาะขอบใจหลายๆจ้ะเนาะ
โดยเสียใจน้ำหลายๆ
โดยโดยเอาเดินทางปลอดภัยเนาะ
รับก่อน โดย
เออ อ่าเป็นค่าน้ำจิตน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่เขาอ่ามองเห็นว่าสิให้เพิ่น อ่าเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็บ่เสียงให้เพิ่นสองพันเนาะ รอบนี้ก็ทางบดีให้สองพันบาทพี่น้อง อืม อ่าเนาะ รถติดพี่น้องเดี๋ยวให้ทางบดีมาขยับรถก่อนเนาะ เอาบดี
ได้ได้แล้วบ่ บอกบอกเพิ่นแล้วบ่
อันบอกยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อ
โดยดู โอ้ยพี่น้องเอ้ย สบายดีลูก อืมป้าดุกเราอย่าอย่าพากันย่างออกไปทางอันนี้เด้อ อืม ไปนั่งทางนี้ลูกไปพากันไปนั่งทางไปจะตันทางไป เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาเฮือนซานรถ มาเรียบร้อย
เอาพวกมาหมอมา
กระเป๋าให้นะของคอในกระเป๋านั่นนะ
เป่าเครื่อง เป่าข้องข้องเป่าอันใช้มา เป่าพายใช้มามามาถูกบ้านเป่าเป่าพายของ
ไปลายไปเลยนะ
เออไปไม่ต้องเอาเอาเอาไปจะเอาไปได้
ไปได้พี่น้องเอ้ยมาเดือนซานเรียบร้อยเลย ไปแล้วพี่น้องมากัน อ่าเรามาในฮอดเสียได้บ่บ่ดี
เออเริ่มเริ่มทันอยู่ทันอยู่
ทันอยู่แล้วว่าบ่
ทานทานทานอยู่
ทันทัน
แต่ว่าทานอยู่
ทันทันทันอยู่ในน้ำ
ทานอยู่
เอาเอาเอา
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
อดเอาอดเอา
ได้ลูกหลานไปนี่แหละก็แบบนี้เลย
อืม ใช่แล้วดีสุดแล้วล่ะทำดีสุดแล้วมาส่งเราเรือนนอชานนี่เด้ เออจะไปโทษตัวเองบ่ได้ได้ เออตั้งมุกตั้งใจ เต็มที่แล้ว ใช่ลูก ไปอยู่น้ำเบื่อลูกไป ไปไปเด่นเด้อเดี๋ยวพ่อเอาขนมมาให้ลูก ไปนั่งอยู่ลูกไปพักกันไปนั่งอยู่ลูกเด้อ
นั่งอยู่ไม่หลับ
ไปนั่งมอแม่เด้อ
ไปพี่ไปไปอยู่น้ำนุ่นไปลูกไป
อ่า
โทรมาไม่ให้
น้ำหนาลูกสุดท้าย ใจ
อืมอ่ะ
กล้วยที่เลือดตัวมีบ่เสีย
บ่มีเลย
บ่มีที่
มีแต่ว่าให้ทั้งแถวไปบ้านก็ให้เขาเจ้าไปหามาล้วนรถ ผมมีอยู่เพื่อน
บ่มีที่
อืม
บ่มี
กล้วย อืม ทางลงไปหน่อยเนาะ
โทรหาอยู่ว่าตอนเพิ่นสิถอดน่ะเอ้าคือบ่บ่มีเน็ตบ่
บ่มีเน็ตดุงเลยเพราะว่าเชื่อมต่อทั้งแม่นกเตียว
ยินแต่ว่าจะให้เข้า
อย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกกัน
อย่าหยอกกันลูกหลานอย่าหยอกกันนะลูกเด้อ
ออกออกไปข้างนอกก่อนไป
พี่เบลพี่เบลพี่เบลจะขึ้นน้องเทิง
ลงมาลูกลงมาเบล
โดยโดยบ่หยอกกันอย่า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 
อืม เอาโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเชียงไปเอา รถกลับมาพี่น้องเอาน้ำเอาในลงมาไว้ก่อนเนาะ เออเอา เอาน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย เอาน้ำซื้อมาสิบแพ็ค
ลุงก็ว่าสิออกไปเอาอยู่ ไปรับหลานมาบัด ยังบ่ทันได้ซื้อเลย
อืม
ไว้ข้างนอกผมมีคนย่อมาแล้วนี่หลายหลายบ่หลายบ่
ไปไปไปได้อยู่ได้อยู่ดอก
สิบแพ็คสิบแพ็คลุงบ่หลายปานใดเนาะ
บ่ได้หลายบ่ได้หลายเดี๋ยวสิออกไปเอาไหม
เพราะว่าเขาซื้อมาไว้อันนี้ซื่อ
ออกไปมึงให้แน่ระวังแน่มันก็ส่งไป
ให้ใคร
โอ้มาแล้ว มา อย่าไรอาทิตย์สองงาน
เจอหน่อยก็ได้ครับ
เอาเทื่อสองเทื่อสามก็ได้ละ อืม
ตก
อืม เรือนเรามีแต่มันต้นเนาะ มันสับปะหลัง อ้าย
น่าน่าน่าพอแล้วนะอย่านะมาวิ
เนาะ ฮะ อืมเอาเดี๋ยวเอาขนมให้เล็กน้อยก่อนขนมให้ลูกก่อน อ่า อืมเอาเป็นได้จังอันใบลูกเนาะ
มีแต่ว่าอ่าคันว่า อันนี้ทางไม่ตู้แล้วเราบ่ได้อันสีเข้าเพิ่นบอกว่าให้ไปเอาทั้ง ทางหุ้งสีเขาว่าซั่นว่า
ข้าวสารบ่
โดย เพิ่นสิเอาจักสอบเฮาเดี๋ยวสิถามเพิ่นบ่อ่าบ่าวเอ้ย
ต้องเอาเอาบาทเดียวเลยรู้ไหม
ไม่ตู้
จะได้เอามาบาทเดียวเลย
โอ้หลายสอบแล้วสามสอบสี่สอบเพิ่นได้กันว่าเดียว
อืม จนจบงานพอแล้ว
โดยเอาเอามาแล้วประมาณสี่สอบแล้วใช่ไหม มีแต่ว่าให้เขา บ่าวแล้วไปนำ ฮะ ไปเข้าไปพูดก่อนไปไป
ไปเจ๊ เดี๋ยวไปอันนั้นก็หาเด็กน้อยก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวออกมาแป๊บนึง
โดยโดยเข้าไปพูดก่อนไป โดย เขาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาไว้จักมื้อ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวถามมันก่อน
ไปถามเพิ่นให้มันละเอียดก่อนไป
อืม โอ้ดีแต่ว่านั่นเนาะฝนเนาะ
โดย
ยันตกมานี่ยากนี่
อ๋อตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะบ่เสียงเนาะ
ตกแห้งได้ฝนเมื่อคืนนี่ ตกจนเช้าจนแจ้งเลยตั้งแต่คืน
สุดปะ หาตลอดเลย
ใช้กลางนี่ว่า
กลางโต๊ะกลางเต็น
ฮะ
กลางนี่บ่ กลางบูชาจังกลาง
ถามผู้เพิ่นเอามานี่แล้ว
บูชาจังกลางอะไร
มีเพิ่นกลางบ่
เออเวลาฝนตกแรงลมกุ้มเลย
เออมีเพิ่นกลางก็ได้ครับ
เอาจักชุดหนึ่งก่อนก็ได้พอได้นั่งปืนจังมาเพิ่มก็ได้
เออนั่งกันพูดแล้วอยู่ในนี่
นั่ง
อ่าเฮือนกว้างอยู่หรอก
มีแต่เอาโต๊ะอันนั้นไปตั้งพุ่นแล้ว
เออพวกเออเอาโต๊ะไป
เอาโต๊ะไปตั้งให้กันว่านี่โต๊ะอันว่า
โต๊ะเข้าไปใน
เอาโต๊ะอันนี้แหละโต๊ะโต๊ะตั้งตั้ง
อ่านี่ผู้เช่าที่มันเจ้าจาเป็นกลาง
อืม
ไว้
เอาโต๊ะเลยเฮ้ย มาเอาโต๊ะอันว่า
โอ้
ค่อยๆค่อยๆ
เห็นว่าขึ้นยันว่ายันว่าลมนี่ฝนตกนี่
กลางอันหนึ่งก่อนก็ได้ เอาลูกอะ พาพากันพากันไปนั่งกินอย่าอย่าออกมาข้างนอกเด้อลูกเด้อ
ไปเอาพี่ไปนั่งเตียงพุ่นลูกไป
ไปนั่งเตียงไป
ไป
ไปดูไป
บริยานอย่างเราย่านจะยุ่งเลยบ่เชียงเลย
เห็นแล้ว
ยุ่งยาบ่ได้ซื้อกันว่ายามาจุดยากันยุ่งนะไปหลายครับ
อย่ากระยุงเนาะ
โดย ต้องไปต้องมันก็ตายไปเลย
จ้าหรอก
ย่อยสัมผัสได้ครบเลยเป็นเดือนยังบ่เศร้าอยู่
อืม
พาพาข้าว
ฮะ
กับข้าว
ข้าว
ที่กันเออขึ้นไหม
ข้าวบ่
ตกมันต่ำเลยครับ
ไปเราได้หาได้ซอยกันไหน
คิดว่าก็เคยให้มีไหนตกต่ำมัน
อืม อืม
โอ้ยหมกข้าวนั่นเพิ่นเพิ่นหาย
สูงเตอะ
เพิ่นในข้าวข้าว
อืม
เออ
น้ำหอมแล้วอะไร
ข้าวไป เดี๋ยวไงบ่
อืม
ฮะไปก็ได้บ่ข้าวไปก็ได้ข้าว
ใส่ก็ได้นะครับ
ข้าวเลย
พอโอนมาล้างหน้าตอนเขานั่นนี่
จะขึ้นจะขึ้นก็ระวังนะไม่อันนี้ขึ้นไปทำคืน
ระวังนะ
ต่ำนะ
ไอ้พวกต่ำๆเลยว่า อ่า
หน่วยน้อยนะ
หน่วย
หน่อยแต่
อันนี้
ไปเนาะเดี๋ยวน้องหาเบิ่ง
เพิ่นมีตู้เล่
ตู้แหล่ได้คนไม่ได้อยากให้ได้
ข้าว เอาเราเรามันหลายคนเลย
หลายคนเลยเออคำหลายคนก็ตามคนนะเออลองไปซื้อเอา
เอ้า วาดได้อันว่าสารวัตร
แต่บาทอันนี้แล้วคุณทุกแล้ว
เอาจันว่าเพิ่นบ่เคยให้
ไปดู
คนเคยให้
ไปนั่งแล้วเบื้องนอกหน่อยเด้อ อืมน้องพี่น้องเว้ย ไปเนาะลุงมีได้ว่าไปเพิ่นน่ะไปถามทางเพิ่นข้าวน้ำซ้ำปลานะนี่ได้เอามาอย่ามา ทีเดียวเลย
โดย ข้าวข้าวแต่ว่าที่อันว่าให้ไปโคนไม่ตู้เละเพราะว่าอยู่ที่ตู้เละมันต่ำ เพื่อนไทย คุณทางนี่บ่ เพิ่นเคยให้คนอื่นบ่ เคยบ่ เคยให้เอาบัวไปเอานี่แหละนั่นน่ะ
ครับ เฮ้ยไปเอานี่ก็ได้นี่ นี่เพื่อนนี่ บอกว่าบัวไปเอานะ
บ่ให้ให้ผู้ใหญ่ไปเอาก็ได้
เออ
เออ โดย
ว้ายเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปถามไปถามไปเรื่องอันประตูประกองก็ได้
อ้าวลุงในสำหรับ
ข้าวอ่อน
ข้าวอ่อนมาข้าวอ่อน
ข้าว
ข้าวห่าวเราเห็นแต่มาเฮ็ดข้าวต้มบานเด้เนาะ
อันว่าอันว่าเขายังไม่ถามว่าเข่าเนี่ยจะกระสอบ
เอาซองสอบก็ได้
ฮะ
บอกเอามาทีเดียวเดี๋ยวเราได้กล้ามมาด้วยครับเดี๋ยวผมมีเวลา
สามสอบ
เออ
ฮะ เข้านะ
ไปไป
ลงมาเอาขึ้นไปตู้แหล่ไปของแล้วแล้วให้ออกไปแล้ว
ไปไปเอาพุ่นละไปเอาใต้ตามพุ่นละ
ฮะ
มีวันนั้นเราเมียนไปซื้อ ผู้แลลูกได้ลูกติ๊กอย่างไร ว่าจะซื้อจะซื้อได้
จะถามถามถาม อ่าแพ้ผู้เป็นลูกเป็นเมียเมาไปแล้วว่าเขาจะพอเขาไว้จากมือจะคืน
เราบริษัทจะมาถามลูกสมทบทั้งภายนี่ภายนั่น
มันจะไปถามนี่แต่ว่าเข้าแล้วเอาเอาสามศอกพ่อบ่สามศอก
เมียนลูกเมียน
บ่พอบ่พอกันจังว่าอีกคนนึงเนาะโดย
เอาสามสอบก่อนเนาะ
สามศอกมาที่เส้นถามน้อง มาถามทั้งเขาไม่ต้องเปลวเลยน้องนี่อยู่กับเสียเขาว่าจักมือ
ไปไปได้
อ่ายายเอ้ย ที่ว่า งานคอนบ่เฒ่าเสียไว้มือ คุณโตเป็นลูกผม
อาจารย์ คือว่า ที่วันเสาร์ เพราะว่ามัน
เอามันบ่ได้เกี่ยวนะ
บ่บ่ได้เกี่ยวมีตู้ต้องถามลูกเต้า
ว่าจะคืนไว้พอวันเสาร์ไปส่งเลยก็ไปส่งวันเสาร์สินะ
มือมันนะ คือมือมันว่ามือมือมือนี่ได้แต่ว่าเขาเบียดเอาไป เอาไว้มือวันเสาร์ จบงานบ่นะ
อ่า
อาจจะได้นั่นก่อน
ไปถาม
ไว้มือ
ไปถามให้ใช่ไหม
อาจารย์อาจารย์เสาร์ วันเสาร์จบงานบ่ เสาร์เสร็จมือเหมือนมันไว้พวก
อืม
เรามือมันไว้โคตรเราเสียเนาะ
ไวโพดบ่ทันดอกบ่ทันบ่ทันจังไดก็บ่ทัน
พอพอแม่เขาคือเก่าแหละ ตายไปแล้วที่เราไปทิ้งรถทั่วโคตร เออเอาไว้อยู่ นี่ก็ สองคืนซะ
เอาไว้ก่อนก็ได้เนาะ วัน มื้อนี้วันพุธบ่
มันไม่ได้วัน วันพุธ วันพุธ
วันพฤหัส
วันเสาร์ไป
วันเสาร์เนาะ
โดย
เออ
ไป โดย
ถามอาจารย์จะว่า
มีแต่ว่ามีแต่ว่าสิถาม
วันเสาร์มันข้างหันข้างนี้นี้
โดยโดย
อาจารย์น้ำแดงจังหน่อย
อาจารย์ก่อน
มีแต่ว่ามีแต่ว่าเดี๋ยวลุงลงไปถามมันว่าอาจารย์เพิ่นบ่เชียงไปเอาข่าวแล้วบ่เชียงเด้อ
โดยโดยลุงแบ่งกันลุงได้อยู่ดอก
เดี๋ยว มีแต่ว่าให้อาจารย์เพิ่นไปเอาไปถามเพิ่นเบิ่ง
อืม
โดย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 
อืม
ถามไม่เท่าเราที่ว่าได้ใช้ไม่ตู้ใช้ไม่ตู้นะ บ่แม่ไม่ แล้วไม่ตู้อันนี้แล้ว คันว่านั่นน่ะว่าชิว่าว่าคันว่าเป็นไปได้อยากได้จักสองสามคืนสินะเจ้าสิวันได้บ่
เออสองคืนก็เมียลูกก็บ่ได้ว่าหยังดอก
โดย มันถึงมันต้องก็ได้ว่า อันนี้นะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซะเนาะเดี๋ยว อ่าไปเอาเข้าก่อน มาไว้ก่อนพี่น้องอยู่ห้องสีเพิ่นจะว่าเพิ่นบ่ เปิดให้ซ้ำบ่จัก ช่างเตี้ยเดี๋ยวไปนำเฮาก็ได้ไปเอาข้าวสารไปเจ้าเป็นคนช่วงสิกล้าปลุกเพิ่นแน่
บ้าป้าไปน้ำครับไปอันว่านี่
จะลงไปในไผนี่
บ่เจ้าเนี่ยไปน้ำบ่เชียงแล้ว
ไปไปนำเฮาพี่ ลุงขอไผคืนนะ
เอา
เอา
มืดซ้ำเนาะ บ่ได้กลางบ่เต็นท์มื้อนบ่
บ่มือได้
เพิ่นว่ามื้ออื่นว่าซั่น
อืมเอาซะเนาะทางนั้น
ยันลมพัดลมเพมาโดด
มันมันมีเชียร์อยู่ดอกเนาะ
ได้คนหน่อยนี่
เออเจิม
เอาเขาไปเอาข่าวใส่ไปสิ
อืม อยู่นี่ได้เฮือนนี่ทางหกสี่เนี่ย จัก สามศอก
โอ้ยอีกมือไปบ่ได้ได้นี่
ฮะ
อืมโอ้รถคาเนาะบ่คันมันแดดนี่ได้อยู่ดอก
ให้รถใจใช่
โอ้ โค้งมาพี่ละ เนาะ อ้ายเนาะเต็มที่แล้วทางเตี้ยเอ้ย
อืมนั่นแหละ
เฮ็ดนี่ได้ซะเนาะ
เป็นที่เลยจะฉันจองที่เลย แต่เป็นแล้วได้สมีเนาะ
อืม ดึงได้ซะมีได้เฮ็ดนี่ได้ซะ
อืม
หมื่นซ้ำกินอีกอะ หกซ้ำกันตามต่อนี่ก็บ่แห้งกินนี่ โอ้สัตว์ว่า ย่อออกได้บ่ ตอน
ต่อเขาผัง
พังบ่
เขาให้บ่
อืม ฮะ
เอาเขาออกเขาให้
โอ้สิเป็นหยังมันบ่แม่นลักเลน จังดึงไม้ก็ได้อีดอกคำนอกนะออกรถคือเอานี่ เออ เป็นหยังหรอกคำเพิ่นให้พังจังมาพังใหม่ ยากดอก เนาะ
ได้แล้ว
เอาโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว อ่าไปเอาข้าวสารอาหารแห้งก่อนเนาะ
เป็นลักษณะ
อืมไปเนาะพี่น้องเอ้ยมาฮอดเลย อ่ารบกวนทางช่างเตี้ย สามสอบก่อน ถามราคาแล้วให้หน่อยเด้อช่างเด้อ อ่ารวมบ่เลยรถ โดย พอจ่ายเลยนะ ซื้อเลย
ล้านล้านสามแสน
อืมอันเขาสิจ่ายเป็นเงินบาทได้ไหมเท่าไรก็
สามสอง
บอกว่าห้องมอง
ฮ่า
ได้นั่งลงมาเละลำดับหน้ามันโต้ตอนไหน
ไปที่เราแบบ
นี่แหละเต็มที่แล้วไปสุดไปละ
เป็นพนักแล้วปวดแล้วปวดอะไรเนาะ
พยาธิมันมะเร็งเนาะ
เขา
อ่ามะเร็งนี่มันยากหน่อย สุดก่อน
เอาเอาสามสอง
เดี๋ยวอันเป็นเป็นเงินบาทเท่าไรก็ เท่าไรพันหนึ่งเท่าไรแม่
ล้านเก้าแสนบ่ ล้านสาม เอ่อหกแสนห้าล้านสามล้านเก้า ล้านเก้าแสนห้าสิบพัน
เขาให้เขาให้เจ้าสองพันเจ้าอันนั่นเนาะเดี๋ยวเอาไป
สองพัน
เออ ทอนมา
พันสาม
พันหนึ่งก็ได้
พันหนึ่ง หกแสนแปด
หก หกแสนแปดพันหนึ่ง อืมก็
ล้านสามแสนหกสิบพันเนาะ
สองแสน เขาเพิ่มอีกบ่ บ่พอบ่ พอดีบ่ช่างเตี้ยได้เบิ่งอยู่ฮะ
ล้านสามสิบหกพัน
เออล้านสามแสนหกสิบพันเนาะ
ไปวะ
ล้านสี่ป่ะ ล้านสี่กันก็
บ่ข้าวสารนั่นข้าวสารนี่สอบเท่าไหร่
แม่นแล้ว
หก
หกแสนห้า
หกแสนห้า
ข้าวสารหกแสนห้า
เออ
อ๋อ
สามสามหกสิบแปด
โดยโดย เอาลองคูณเบิ่งเนาะ
เอาล้านเก้าแสนทำก็ได้เอา
พอบ่
เอาล้านเก้าแสนก็พอแล้ว
พอแล้วนี่
เออนั่นแหละ
พอบ่พอบ่ อ่าเพิ่มอีกก็ได้อ่ะเรานึกว่ามันอันนั้น มาสามเป็นสามพัน
เออบางแต่เป็นคูณเงินก็ได้ครับ
โดยโดยโดย เอาเดี๋ยวอันนั้นนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ ไปจ่ายเงินให้เพิ่นก่อน
ล้านเก้าแสนห้าสิบพัน
โดยเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางแม่เพิ่นลดให้เนาะหกแสนเก้าห้า
ใจขอบใจ
ต่อสอบหนึ่งเนาะห้าสิบ กิโล
ฝากไว้เลยเนาะ
โดยป้าเขาขึ้นรถบัดนี้เนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะบัดนี้เนาะขออนุญาตพักสักครู่อีกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ยกโลยกโลกก็ได้ก็ไม่ต้องยกเด้อ
ไปเนาะซอยกัน อ่าสามศอก
ยกไปได้ยกได้ไปเว้ย
อืมเอานั่นแหละพี่น้องเนาะก็อยู่ในระหว่างรอทางอ่าลงศพมาก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ อืมอืมอ่ะเนาะมีแต่ว่าบ่เสียงลาก่อนบัดนี้พี่น้องเมื่อเปิดไฟอยู่เฮือนอยู่ซ่านก่อนบัดนี้เดี๋ยวมาก่อนเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้อยู่พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยสุดแต่สิยื้อไว้เนาะเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเนี่ยดึกดื่นตื่นตาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิได้ส่งสการทั้งพ่อตามื้อใดวันใดพี่น้องเอ้ยรอทางลุงเฮิบมาเนาะเดี๋ยวแจ้งอ่าพี่น้องอีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมีแต่ว่ากาลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวอ่ามีเคสหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งตามลำดับขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้บ่เสียงลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องส่งแรงกำลังใจมาให้ช่วงนี้บ่ได้สมแฮงพี่น้องเนาะเด้อๆเอาเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะเด้อๆอ่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ